เมื่อวันที่ 27 และ 28 พฤศจิกายน 2566 พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ประธานดำเนินการเตรียมการงานวางศิลาฤกษ์สร้างโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 7 8 9 ธันวาคม 2566 บ่อเกิดปัญญาสร้างโรงเรียน บ่อเกิดบุญสร้างโรงพยาบาล เป็นบุญกุศลจริงๆ ครับ กำหนดการพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ถนนพุทธมณฑลสาย 1 แขวงคลองขวาง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วันพฤหัสที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 15:35 น. โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร และพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร ขนาดความสูง 10 เมตร 9 นิ้ว ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 15:35 น. โดยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมพิธีและบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยนอกโดยพร้อมเพรียงกันครับ อันหนึ่งในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 พระครูบาวชิรินทร์ วัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี รับนิมนต์เจิมฝ่ามือดวงเศรษฐีให้สาธุชน เริ่มเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ได้ตามกำลังทรัพย์ ร่วมทำบุญได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 162-4-41748-9 ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขบัญชี 757-2-06676-4 และธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 429-1700988-8 ชื่อบัญชี วัดศรีสุดารามวรวิหาร สร้างโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 833 3353 คำสอนพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสด จนฺทสโร ในมนุษย์โลกถ้าเรามีบุญเสียแล้ว จะค้าขายก็ร่ำรวย จะทำกิจการอะไรก็เจริญ จะหาทรัพย์สมบัติก็หาได้คล่อง สะดวกสบายไม่ติดขัดแต่ประการใด ถ้าไม่มีบุญจะทำอะไรก็ติดขัดทุกอย่างทุกประการ ดังนั้นจึงได้ชักชวนพวกเราให้มาทำบุญทำกุศล จะได้เลิกจนเลิกทุกข์ยากลำบากเสียที